บันทึกไทยเบฟหน้านี้สานพลังประชารัฐ จากหนึ่งเป้าหมายหลักของการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน สู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ผ่านสามกลุ่มงาน ด้านการเกษตร การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ด้วยกระบวนการขับเคลื่อนจากต้นทาง กลางทาง สู่ปลายทาง ผ่านห้าฟันเฟือง การเข้าถึงปัจจัยการผลิต การสร้างการรับรู้ การตลาด การสื่อสาร สร้างการรับรู้เพื่อความยั่งยืน และการบริหารจัดการ จากความร่วมมือของทุกภาคี ภาครัฐให้การสนับสนุน ภาคเอกชนร่วมขับเคลื่อน ภาควิชาการให้องค์ความรู้ ภาคประชาสังคม ร่วมสร้างความเข้มแข็ง ประชาชนต้องลงมือทำ โดยมีหลักการดำเนินงานที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดสัมมาชีพอย่างเต็มพื้นที่ การเดินทางจากจุดเริ่มต้นตลอดระยะเวลาหนึ่งปี วันนี้เมล็ดพันธุ์ประชารัฐที่ถูกบ่มเพาะ ได้ขยายผลไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างเต็มรูปแบบ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน